สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Extra Time with SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะฮะแล้วก็จะมา ไปดูบ้านกันนะครับกับ ช่วงเฮียขึ้นบ้านนะฮะซึ่งเนี่ยฮะผมเป็นเฮียกับช่วงนี้ฮะ One Day with SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ เอาละ มานะครับ ขอจอ25นะฮะงวดนี้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่า เดี๋ยวต้องมากดจริงอ่ะกดจริงฮะ สวัสดีครับ โอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วฮะนี่เลยฮะเรามีนัดกับนี่เลยครับน้องชายผมเองฮะเจ้าเก่งอดิศรพรหมรักนะฮะ
สวัสดีครับ
นักเตะทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราหมายเลข25โอ้โหหมายเลขเดียวกับ ทะเบียนรถเลย บังเอิญใช่ไหมฮะบังเอิญซื้อแล้วได้ทะเบียนนี้
บัง
บังเอิญนะ
ไม่บังเอิญซื้อหรอก
เดี๋ยวขอไปดูหน่อยว่าในบ้านเก่งเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ครับ
มาเลยฮะนี่ฮะเล่นยาวเลยวะ
อันนี้ห้องนอน
อันนี้ห้องนอนนะครับผมก็เนี่ยฮะชีวิตประจำวันเก่งก็จะ หลังจากซ้อมบอล นะฮะ ซ้อมบอลเสร็จแล้วก็เหนื่อยๆเขาก็จะมานะฮะ
ไม่ใช่ลูก
ฮะ
ห้องน้
อ๋อนี่ห้องน้ำเหรออันนี้เป็น ห้องครัวก็เดี๋ยวขอทำการล้างตู้เย็นสักนิดนึง
ำล้างตู้เย็น
ชอบไหมล้างตู้เย็น ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบได้ได้
อันนี้ในส่วนของครัวโซนต่อไปเลยครับคุณผู้ชม
ส่วนต่อไป
ตรงนี้เลย
เคาน์เตอร์
เขาเรียกว่าอะไรเคาน์เตอร์ นี่ฮะ
เอาออก
ขอสังเกตอันนี้ดูได้ไหม โอ้โหนี่ใต้เคาน์เตอร์ฮะ นี่เป็น หมวก สะสมชอบเหรอหรืออะไร
ก็
หรือว่าซื้อมาขาย
มีอยู่ช่วงหนึ่งชอบสั่ง
ก็คือเป็นโซนของเคาน์เตอร์ซึ่งเวลาแบบว่ามีงานเลี้ยงมีจัดเลี้ยงกับเพื่อนมาเจอกับเพื่อนก็จะนั่งคุยกันสังสรรค์เตรียมอาหารเอามาวางเอาไปทานที่โต๊ะอาหารอันนี้เป็นห้องนั่งเล่น
ใช่ใช่ ห้องนั่งเล่น
ก็เป็นโซนที่เข้ามาจากบ้านพักผ่อน
ใช่
อันนี้ก็เตรียมไว้เลยมีผ้าห่มผ้าห่มแต่สมมุติว่าแบบเอ้ยง่วงแล้วไม่ไหวแต่
ใช่ขอสักของีบหน่อย
อาจารย์นอนก่อนกันนะ
เดี๋ยวปุ๊บ
โอเคโอเคโอเค
แวบหายตัว
นอนท่าไหนนอนคว่ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหบนโทรทัศน์นั่นคือ อันนั้นอะไรฮะอธิบายหน่อย
ไอ้ ข้างบน
ภาพใหญ่ๆชุดทีมชาติ
เอเชียนเกมครับเอเชียนเกมตอนที่เกาหลี
ในบรรดาเหรียญในตู้โชว์เนี่ยชื่นชอบหรือภาคภูมิใจเหรียญไหนมากที่สุดนี่เลยคือเหรียญแรกของ
ใช่ใช่
เก่งเหรอ
ไม่เหรียญแรกของ
หมายถึง คือในนามทีมชาติ
ใช่ชุดใหญ่ ชุดใหญ่
นี่คือเหรียญแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่
ใช่
ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก
ใช่
โอ้โห เป็นกองหลังยอดเยี่ยมนะครับ This is Football Thai Award 2014 อดิศรพรหมรักนะครับ อันนี้คือแม่บ้าน
แม่บ้านครับจ้างมา
จ้างแม่บ้านมาด้วยเหรอฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอันนี้ ดูแลอย่างนี้เขามีเงินเดือนให้ไหมฮะ
ไม่มีค่ะงานทำฟรี
ไม่มีใช้ด้วยกันใช้ด้วยกัน
ทำฟรีเหนื่อยฟรี
เอาฟรีเอาฟรีเหนื่อยฟรี
ใช้ด้วยกัน ตอนแรก แรกแรกบ้านมีหมาด้วยไงเลยก็ให้นอน
เพราะว่าไหนๆก็ดุเหมือนกันแล้ว นะฮะก็นอนที่เดียวกันไปเลย
ไม่ได้
โอ้อันนี้ก็คือห้องที่แบบเพื่อนแขกไปใครมาให้มานอนห้องนี้
ใช่ใครไปใครมาครับ
โอ้โห
มันไม่มีห้องไงครับก็เลย
นี่โอ้ยนี่
มีเสื้อแข่งทั้งหมดเลย
เสื้อแข่งเมืองทองของทุกทีมที่เคย
ทุกทีมที่เคยมาแล้วก็ทีมชาติทุกชุด
เล่นมา
ผม
อยู่ในนี้หมด
อยู่ในนี้หมดเลยครับ
โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงโอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ
ปกติจะแบบนี้นะปกติจะแบบนี้
ปกติไม่ใช่อย่างนี้มันต้องตื่นแบบเอ้ยมันไม่ได้อะมันต้อง
แต่วันนี้
ยุ่ยนะนี่เนี่ยบรรยากาศก็ใช่ ไม่ต้องจัดก็ขึ้นมาดูโทรทัศน์
ไม่ดูเลยครับ
ไม่ดูเลยเหรอ
ส่วนใหญ่ดูข้างล่างแล้วก็
ใส่กันอย่างเดียว
ใส่อย่างเดียว ใส่เสื้อผ้านอน
ใส่เสื้อผ้านอนเลยกำลังมาเลยเนี่ย
ชัดชัด
ใช่เลยอ่ะ
ชัด ชัด
นี่เลยไงที่บอกอ่ะแคท
สแครแบบนี้แหละ
มันต้องอย่างนี้เลยยักยึกยึกยึกอย่างนี้เลย ซื้อได้นะ
เออ
โอเคสุดยอดครับ
เฮ้ย มาได้ไงวะ
เซอร์ไพรส์ไง นี่ก็เป็นหนึ่งเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของอดีตอันร้าวฉานของเก่งสมัยก่อน เป็นยังไงยังไป จับพลัดจับผลูไปเจอกันยังไงกับเก่งฮะตอนนั้น
ช่วงแรกนี่เมื่อหลังจากจบช่วงมัธยมผมเรียนสวนกุหลาบกับเก่ง
อ่า
เรียนห้องเดียวกันมันช่วงม.3
ฮะ
แล้วหลังจากจบม.6 ปั๊บเก่งเริ่มติดทีมชาติช่วงนั้น
ติดทีมชาติหรือติดหญิง
โอ้ติดทุกอย่างไอ้เก่ง
<laughs> ตอนนั้นก็เริ่มติดทีมชาติแล้ว
ใช่เริ่มติดทีมชาติผมก็เลยรู้สึกว่าแม่งเริ่มมีชื่อเสียงแล้วไม่อยากจะคุยกับมันแล้ว
ดังและแยกวง
ใช่ก็
สมัยก่อนรู้จักกับโฮมนี่คือเป็นไงเป็นเพื่อนซีกันเหรอ
เจอก็ต้องมีอะไรสักอย่าง
มีอะไรนี่คือ
แกล้งกันนะแบบแกล้ง
แกล้งยังไงอย่างเรียนของพี่ก็เรียกจุ๋งตูด
ครับ
จุ๋งตูดคือเป็นการ ดัชนีนิเคอีเนี่ยพุ่งสวนเข้าไป
ใช่ใช่
ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ก็วะ
ไม่แล้วแจนทำอะไรวะ
ให้ไปตั้งเตาอยู่ข้างนอกวันนี้บอกว่า
ให้ไปตั้งเตาให้ไปหมัก
ไปหมักเนื้อเห็นบอกจะทำเนื้อให้กินตอนนี้รู้สึกว่าเนื้อน่าจะไหม้หมดแล้วล่ะ เข้าไปดูหน่อยไหม
ได้ไปดูไปคุยกันที่นู่นดีกว่า
เดี๋ยวไปดูเลยฮะไปฮะ
โอ้โห โอ้โห
พูดถึงอีกหน่อยนักบอลในทีมที่เก่งสนิท มีใครบ้าง
ตอนแรกพี่ตองเพราะว่าพี่ตองแล้วก็ชอบในการใช้ชีวิตพี่ตอง
ก็คือมีตองเป็นไอดอล
ใช่ใช่
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
โอ้โห
พอได้อยู่ใช่ปะ
พอได้พอได้พอได้แล้วอ่ะ เปิดเลยนะฮะขอชิมเนื้อ
แจนไปเอาซ่อมมาอีกดิ
หมักสไตล์บราซิลฝีมือเก่งอดิศรนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูเลยว่ารสชาตินี่จะเป็นยังไง ดีดีดี โอ้โห เรียกได้ว่าอิ่มท้องไปอีกมื้อหนึ่งนะฮะสำหรับโอ้โหวันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับเก่งครับเจ้าบ้านวันนี้ขอบคุณโฮมนะครับวันนี้
ครับยินดีครับ
ครับ
มาร่วมพูดคุยขอบคุณแจนด้วยสำหรับโอ้โหการดิวนะครับเซอร์ไพรส์แล้วก็เนี่ยมาเตรียมอาหารให้เราได้กินกันอ่ะโอเคครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงพิเศษอีกช่วงหนึ่ง
ครับ
นะฮะวันนี้ก็มีเพื่อนมาเซอร์ไพรส์
ครับ
แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไว้ผมมีอีกคนหนึ่ง
มีว่ะ
ยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งอยากมาเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้มาถ่ายรายการ
เอาดี
Extra Time with เก่งอดิศรพรหมรักก็เลยโทรไปนัดแนะกับตองมาบอกว่าช่วยมาเป็น guest เซอร์ไพรส์ให้หน่อย นะฮะซึ่งเขาบอก
ๆไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์นะเพราะปกติคุยกันเยอะอยู่แล้วเนี่ย นะ
ไอ้เก่งมันหวังว่าจะเจอสาวพี่มันไม่ได้หวังจะเจอ
ไม่
<laughs> ปกติคุยกันทุกวัน
ก็ไม่ทุกวันแต่ว่าก็โทรบ้าง
มีโทรบ้างเมื่อกี้เก่งเขาบอกว่ามีตองเป็นไอดอล
มีโทรบ้าง
ไม่อยู่ต่อหน้าพี่มันก็พูดอย่างเงี้ยแหละแต่อยู่กับผมมันก็ด่าผม
<laughs> อยากไปอยู่แบบนี้ไหม
ก็บอกเขาตลอดว่า ไปซี้กับผู้ใหญ่หน่อยแล้วก็
คุยกับเฮียแค่หน่อยเฮีย
ไปคุยกับเฮียให้หน่อย
คุยกับเฮีย
ไม่ต้อง
เก่งบอกว่าบอกผู้ใหญ่หน่อยพี่ผมไม่ต้องมาเล่นก็ได้ผมแค่มาอยู่อย่างเดียว
<laughs>
ต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมีนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมี One Day with กวิน in Belgium นะฮะสักตอนนะครับอันนี้บอกไว้เลยนะฮะรายการ Extra Time นะฮะบอกฝากบอกผ่านสื่อไปเลยนะ
กดดันแฟนบอลเลยว่า
กดดันแฟนบอลด้วยกดดันผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะฮะโอเคน้องโอเค thank you ครับน้องรัก
ได้พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้โหน่ารักมากอันนี้คือพี่ชายที่เรารู้สึกว่าคิดถึงรักและเคารพ
มันได้ผูกพันแค่แป๊บเดียวช่วงสั้นๆแต่ว่า
มัน
มันใช่
มีอะไรที่มันคลิกกัน นะฮะอ่ะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับที่วันนี้ Extra Time เราจัดให้กับเก่ง ตอนนี้ครับเราทั้ง 4 คนครับกำลังมุ่งหน้าไปสนาม SCG Stadium เพื่อไปทำการซ้อมที่บ้านเก่งกับแจจานี่เป็นไง ใช้กฎหมายอะไร
เรื่องผู้หญิงอย่างเดียวห้ามมี เริ่มที่จะอิสระมากขึ้นแล้ว
อิสระอะไร
ก็อิสระก็คือ
อิสระเรื่องผู้หญิงเหรอ
ไม่เกี่ยวยนอกจากเรื่องผู้หญิง
เออ
ก็ผมบอกไว้ถ้ามายุ่งส่วนตัวหรือว่าเรื่องอะไร
เออ
ผมจะมีผู้หญิง แต่ว่าถ้าไม่ยุ่ง
อ๋อ
ผมจะไม่มี
นี่คือวิธีการ
ใช่
โอ้บอกตรงว่ามากเลยนะวิธีการ
อ้าวไม่ดีอ่ะ
ดีมีซ่อนตรงซ่อนตังอะไรไว้ในรถมีไหม
ไม่มีแล้วตอนนี้ 100%
แสดงว่าแต่ก่อนเคยมี One Day with เก่งของเราในคลิปนี้ในตอนนี้ เห็นบอกมีของจะมอบให้กับคนที่เข้ามาชมด้วย
ครับ
เข้ามาคอมเมนต์
เข้ามาคอมเมนต์
เป็นอะไรฮะของที่จะมอบ
เสื้อแมตช์ต่อไปอ่ะเสื้อ
เสื้อมาซึ่งจะเจอกับสุโขทัย FC เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นนะ เสื้อที่ใส่วันนั้นเลยนะ
ครับ ครับผม
เอาละฮะคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาเป็นกำลังใจให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเป็นกำลังใจให้เก่ง อดิศรพรหมรัก ข้อความไหน คอมเมนต์ไหนถูกใจคณะกรรมการของเรานะฮะ รับไปเลย เสื้อ match worn ครับ ใส่เล่นในแมตช์สุโขทัย FC ตอนนี้ถึง SCG Stadium แล้วเดี๋ยวลงมาเตรียมตัว
ครับผม ได้
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
yes เอาละครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนี้นะ Special Talk ของเรานะ อย่างที่สัญญากันไว้ครับผม วันนี้คือ Man of the Match ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับเก่งนะฮะผู้ที่กระโดดสะดุดขาตัวเองแล้วโหม่งเข้าไป ตั้งใจโหม่งเข้าไปอย่างสุดสวยนะครับผมวันนี้ทำให้แฟนบอลของเราเนี่ยโอ้โห กลับมาดีใจกันอีกครั้งนะฮะและรายการของเราสัญญาไหมว่า
จะให้แหวนพี่
ไอ้บ้าไม่ได้แต่งงานครับ จะให้เสื้อ match worn นะครับเสื้อที่ใช้ในการแข่งขันนะครับกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใน ช่วง Extra Time One Day with เก่งอดิศรพรหมรักครับผมซึ่งเป็นเสื้อตัวนี้เลยถอดกันสดๆนะคุณผู้ชมฮะ นี่คือเสื้อที่เก่งจะมอบให้แฟนบอล โอเค คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆครับผมรับเลยฮะ